สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะ คลิปนี้นะคะเรามาดูกันว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังเนี่ยจะประสบความสำเร็จไหมจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ คือนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าบางครั้งเนี่ยนะคะเราอาจจะสำเร็จได้เลยนะคะในปีนี้หรือว่าบางครั้งเราอาจจะต้องดีเลย์ไปนิดนึงนะคะ หรือว่ามีอะไรติดขัดแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าได้ตามที่หวังแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ซึ่งในคำถามนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าอะไรที่เราจะถามอะไรที่เราอยากจะรู้ว่าเอ้ยเราจะสมหวังหรือว่าจะประสบความสำเร็จแบบนี้ไหมอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคิดเอาไว้ก่อนเลยว่าคืออะไรนะคะ แล้วก็คิดถึงรายละเอียดนะที่เราจะถามไปเลยนะคะ แล้วเมื่อนึกได้แล้วนะก็ค่อยเลือกชุดไพ่นะคะ โดยที่วันนี้จะมีทั้งหมด สาม ชุดให้เลือกด้วยกัน จะสปอยก่อนเลยว่าจะมีทั้ง yes no นะคะ แล้วก็ออกแบบกลางๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จะมีอยู่ในทั้ง สาม ชุดนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ทำใจให้สบายนะคะ แล้วก็ลองดูว่า เอ๊ะ ไพ่แต่ละชุดเนี่ยจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเราเพื่อที่จะให้ไปถึงสิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังเนี่ยให้สำเร็จได้เร็วขึ้น หรือว่า เอ้ย ให้ไกด์ไลน์กับเราได้นะคะ ในสิ่งที่เราอาจจะ เอ่อ ไม่ได้มองหรือว่ามองข้ามไปบางส่วนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็เลือกก่อนนะคะ หัวข้อหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะถามนะคะ ถึงรายละเอียดลงไป แล้วก็ค่อยเลือกชุดไพ่นะคะ โดยที่จ้องแต่ละชุดนะคะ ดูว่าเรารู้สึกกับชุดไหนมากที่สุด โดยที่จะเรียงเหมือนเดิมค่ะ จากซ้ายมือไปขวามือนะ ชุดที่หนึ่ง สอง และสาม หรือว่าจะดูสัญลักษณ์ที่วางไว้นะคะ แต่ละชุดก็ได้นะ ชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดที่สอง และชุดที่สามนะ อันนี้นะคะ ก็ทำใจให้สบายนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะใช้เวลาก็สามารถใช้ได้นะ โดยการที่เราหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วก็ค่อยข้ามไปยังเวลาที่พี่ฟ้าเขียนไว้ตรงคอมเมนต์ที่ตรึงไว้บนสุด ใครชื่นชอบไพ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Oracle หรือว่าจะเป็น Tarot นะคะ ก็สามารถติดตามในกลุ่มได้นะคะ ก็จะมีตรงกลุ่มไว้ตรงคอมเมนต์ที่ตรึงไว้บนสุดแล้วเหมือนกัน หรือว่าจะดูดวงส่วนตัวก็ได้นะคะ ใครที่สนใจเรื่องไพ่นะคะ ก็อดใจรอนะคะ เพราะว่าทาง channel ของเรานะคะ ก็จะมีไพ่ออกมาด้วยนะคะ จะทำไพ่ออกมาด้วย ซึ่งร่วมมือกับศิลปินนะคะ ที่เป็นชาวยุโรปด้วยนะคะ ก็จะมีทั้ง Love Oracle แล้วก็ไพ่ทาโร่นะ ก็ยังไงอดใจรอไว้ก่อนนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันเลย ใครยังเลือกไม่ได้หยุดวิดีโอตรงนี้ไว้ก่อนเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นๆนะคะ Pick A Card ก็จะมี playlist ไว้นะคะ ก็จะขึ้นไว้ตรงข้างบนนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูกันได้นะ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันเลยค่ะ เรามาดูชุดที่หนึ่งกันนะคะ หรือว่าสัญลักษณ์อันนี้นะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง say yes หรือ say no นะคะ หรือว่ายังกลางๆนะ เดี๋ยวพี่ฟ้าวางไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค Take action. There is something better. Page of Wands. The Moon และ Temperance นะคะ ก็มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ เลยนะคะ เพราะว่าไพ่สองใบนี้นะคะ ก็คือมาสายกลางนั่นเองนะคะ ทีเนี้ยสำหรับสิ่งที่เราเลือกนะนั่นบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งต่างๆมันก็จะดีขึ้นนะ แต่ว่าขอให้เราทำลงมือทำนั่นเองนะคะ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ว่าเราจะลงมือทำเต็มที่หรือเปล่านะคะ บางสิ่งที่เราถามเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เรายังไม่ได้เริ่มทำนะคะ คือเราอาจจะคิดก่อนไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคือเราอาจจะยังไม่ได้แบบว่าจริงจังกับสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ถึงเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้สำเร็จ อยากให้สมหวังดังใจนะคะ ตามเป้าหมายที่เราคิดไว้นะคะ ก็ขอให้เริ่มต้นนะคะ ทำด้วย passion นะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกเอาไว้ไว้ก่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไพ่บอกว่าเราก็เริ่มต้นได้เลยนะคะ เราเริ่มต้นได้เลยในสิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะแบบว่าเอ่ออยากจะเรียนอะไรลงคอร์สอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เปิดเนี่ยเราก็สามารถที่จะอ่านหรือเตรียมตัวก่อนได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้ยกตัวอย่าง ทีนี้สิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือว่าบางครั้งบางคนอาจจะมีเวลาที่ รู้สึกว่าเราไม่สามารถจัดการได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เมื่อเราจัดการได้เราสามารถวางแผนได้ว่าเราจะทำอะไรตอนไหนอะไรยังไง มันก็จะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังนะคะ อย่างแบบว่าเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทีนี้ต่อให้ไม่ว่าจะยังไงก็ได้ก็ตามนะคะ คนที่เลือกชุดนี้ชุดที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น คืออย่างน้อยอ่ะก็จะเห็นความก้าวหน้านะคะ เห็นสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เดินไปข้างหน้านะคะ คือ คือบางคนเนี่ยอาจจะทำแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะเปลี่ยนแปลงตัดใจนะคะ หรือว่าไม่ทำหรือว่าเรารู้สึกว่าเออมันจะสำเร็จไหมอะไรเงี้ยหรือบางคนทุ่มเทพลังงานไปแล้วทำไปแล้วนะคะแต่ไม่ค่อยมั่นใจนะคะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะออกไปในทิศทางที่ดีมากกว่าที่ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ ไปในทิศทางที่ดี แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มให้มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกสมหวังหรือว่าได้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือว่าเราอาจจะต้องเพิ่มความคิดสร้างสรรค์อะไรลงไปนะคะ แล้วก็ทำมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างที่มันค้างคาใจที่เรายังรู้สึกว่าชะลออยู่นะคะ ก็ถึงเวลานะคะที่จะได้เริ่มต้นแล้วนะคะ เริ่มต้นบางคนเนี่ย จะมีความรู้สึกกลัวนะคะ หรือว่าไม่ค่อยมั่นใจว่า เอ้ย จะประสบความสำเร็จหรือคือคิดเยอะนะคะ เออ เลยทำให้ไม่ได้เริ่มสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนความคิดตรงนี้นะคะ หรือว่าความกลัวความกังวลออกไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราคิดเอาไว้ ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังไม่ได้เริ่มต้นเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีโอกาสใช่ไหม เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำแล้วเนี่ย ความสำเร็จของคนที่เลือกชุดนี้มันเกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่การกระทำของเรานะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับผู้ที่เลือกชุดนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เป๋ๆ หรือว่ารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจอะไรก็กลับนะคะ มาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ทบทวนปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามแก้ไขปัญหานะคะ เออ นะคะ ก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะ บางครั้งอาจจะไม่ได้ราบรื่นปรื๊ดซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าเราจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ด้วยการที่ใช้ทั้งอารมณ์เหตุผล หรือว่าถามคนรอบข้างนะคะ หรือแม้กระทั่ง เอ่อ พยายาม balance นะคะ พยายามแบบ เออ ดูให้ละเอียดถี่ถ้วน แต่ว่าให้เรากล้าที่จะลงมือทำเท่านั้นเองนะคะ แล้วบางคนถ้าเกิดว่าไปเจอเจออะไรที่มันเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราผิดพลาดไปแล้วก็ค่อยไปแก้ไขข้างหน้าก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราคิดไว้ก่อนนะคะ เตรียมตัวไว้ก่อนก็จะดีที่สุด แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เพราะฉะนั้นเราค่อยไปแก้ไขข้างหน้าตรงนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ ไปเรียนรู้ตรงนั้น แต่ว่าขอให้เราได้เริ่มเท่านั้นเองนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกชุดที่หนึ่งนี้ ขอให้ไม่ว่าสิ่งใดๆก็ตามเนาะ ที่เราคิดไว้นะคะ ได้สมหวังดังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องความรัก หรือเรื่องอื่นๆของชีวิตนะคะ หรือว่าการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ลงมือทำไปเลยนะคะ จะมีผลที่ดีมีความก้าวหน้าแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากนะที่ติดตามกันนะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ คลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามด้วย ถ้าติดตามแล้วฝากกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับชุดที่สองนะ หรือว่าสัญลักษณ์อันนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราตั้งใจว่าจะให้สำเร็จนะคะ จะเป็นยังไงเนาะ Within the next few weeks ใกล้ๆนี้นะคะ Yes Six of Coins หรือว่า Six of Pentacles นะ Two of Wands และ The Hanged Man นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกชุดที่สองนี้เห็นชัดเลยใช่ไหมคะว่าเราก็จะสมหวังสำเร็จดังใจนะคะเอ่อสิ่งที่เราถามนะคะก็จะเป็นไปตามนั้นนะคะนั่นเองนะซึ่งจะเกิดผลนะคะใน สองถึงสาม อาทิตย์ข้างหน้าด้วยนะคะใครมาดูตอนไหนก็ตามในภายในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ก็จะภายใน สองถึงสาม อาทิตย์ถัดไปนะคะ ก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ หรือว่าเห็นความก้าวหน้าเนาะ ซึ่งตัวเราเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่คนคนเดียวด้วยนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ หรือว่ามีที่ปรึกษาให้กับเรา ซึ่งทำให้เราเนี่ยเห็นอะไรกระจ่างชัดนะคะ แล้วก็รู้ว่าเฮ้ยเราเราทำได้ไหม เรามั่นใจไหม อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราลุยนะคะ แล้วก็ทำแล้วก็สำเร็จด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าการเรียนนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ หรือว่าการทำงานก็ตามนะคะ หรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามี passion มากๆนะคะ อยากที่จะทำให้สำเร็จนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเดินทางมาถึง Two of Wands นะคะ คือไปถึงเป้าหมายก็คือ Three of Wands นั่นเองนะคะ กำลังเดินทางไปถึงตรงนั้น ซึ่งก็จะเกิดผลที่สำเร็จนะคะ บางคนเนี่ยจะมีแนวคิดที่แตกต่างออกไปจากเดิมนะคะ ซึ่งมันจะช่วยทำให้สิ่งนี้เกิดสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นผลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ การที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หรือแม้กระทั่งเรามีจิตใจที่เมตตา ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็จะเกี่ยวข้องด้วยนะกับการทำให้สำเร็จในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าการที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่นนะ โดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนนี่แหละนะคะก็เหมือนกับว่าจะช่วยอำนวยนะคะ ความสำเร็จให้กับตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่เรารู้สึกว่าเราได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หรือว่าเราได้ให้คำปรึกษากับคนอื่นอย่างเต็มที่นะคะ นั่นก็จะส่งผลดีกับตัวเราเองนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราคิดจะประสบความสำเร็จหรือว่าทำหรือว่าตัดสินใจว่าเอ้ยจะเป็นยังไงในอนาคตเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่เราจะอยู่ไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะคะ คือ ไม่ได้ว่าจะเลิกราสิ่งนี้ง่ายๆ เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วก็จะยังมีก้าวต่อไปนะคะ ให้เราได้ ตั้งเป้าหมายมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยก้าวไปต่อไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้มุมมองบางอย่างในชีวิต หรือว่าในเรื่องราวความรักการเรียนการงาน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยเหมือนโตมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เลือกชุดนี้นะคะ ตอบได้เลยว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ แล้วก็สิ่งที่ตั้งคำถามไว้เนี่ยใช่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าเกิดใครอยากจะลงทุนร่วมมือกับใครก็มีโอกาสที่จะมี partner เข้ามา ซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ดีใครติดขัดเรื่องการเงินนะคะ ก็จะมีอนาคตที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเกิดในเร็ววันนี้นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นในภายในภายในปีนี้เกิดขึ้นอย่างสำเร็จแน่นอนสมหวังนะคะ อย่างที่ตั้งใจไว้เนอะก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันนะคะ หวังว่าจะพอเป็น guideline ให้กับหลายๆคนได้เนอะสำหรับใครที่เลือกชุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลหรือว่าโลเลอีกต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความกังวลใจนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจเนอะเพราะว่ามีโอกาสที่จะ สำเร็จนะคะสูงมากๆอย่างที่เราคิดเอาไว้นะคะโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่ฟ้าได้นะคะโดยการกด subscribe นะคะแล้วก็ติดตามกันได้นะคะถ้าเกิดใครกดแล้วนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเวลานี้สิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังนะคะเป็นอะไรยังไงนะคะก็พูดคุยกันได้เนาะแล้วก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มได้นะคะกลุ่มไพ่นะก็จะมีคอมเมนต์ที่ตรึงไว้บนสุดด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็มาดูเฉพาะเจาะจงกันได้นะคะโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะยินดีด้วยนะสวัสดีค่ะ ต่อมานะคะชุดที่สามนะหรือว่าเป็นสัญลักษณ์นี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะจะประสบความสำเร็จหรือว่าสำเร็จอย่างที่คิดไว้หรือเปล่า The situation will improve. No. Ten of Swords. Eight of Pentacles. และ The Empress นะคะว้าวคือในปีนี้เราอาจจะยังไม่ได้เห็นว่าเอ้ยจะสำเร็จในปีนี้แต่ว่าข่าวดีก็คือปีหน้านะคะปีหน้ามีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆก็จะดีขึ้นนะคะบางคนคืออาจจะเจออุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะทำให้อาจจะยังไม่ได้เห็นชัดสำเร็จในปีนี้นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา work on ต่อไปนะคะคือทำต่อไปอย่างเต็มที่ก็มีโอกาสแน่นอนนะคะในปีหน้านะคะแต่ถ้าเกิดใครมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราดูโปรเจกต์นี้แล้วหรือว่าสิ่งที่เราคิดอยู่นี้แล้วนะคะแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่นะคะหรือว่าเรามารู้ตัวทีหลังว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบหรือว่ามีบางอย่างที่เราชอบมากกว่านะคะเราก็อาจจะไปทำอย่างอื่นอย่างนั้นแทนก็ได้นะคะซึ่งก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีไพ่ The Empress ขึ้นว่าช่วงระยะเวลานี้มันอาจจะเป็นการที่ตัดสินใจวิเคราะห์นะคะว่าเฮ้ยทางไหนว่าเราจะไปดีเพราะฉะนั้นตัดสินใจเลือกให้ให้เหมาะกับตัวเราเองนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากที่จะทำจริงๆไม่ว่าใครจะเลือกอะไรก็ตามนะคะหรือว่าคิดว่าเอ้ยการเรียนการงานชีวิตความรักหรือด้านอื่นๆนะคะ คำถามอะไรก็ได้นะคะต้องบอกว่าคือมันก็จะดีขึ้นแหละแต่เพียงแต่ว่าขอให้เราแบบก้าวข้ามผ่านปีนี้ไปนะคะก็จะเห็นสิ่งที่เราคิดสมหวังเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานะคะต้องใช้เวลาแล้วก็ ต้องบอกว่าหลังจากนี้หลังจากที่เรา work on หลังจากที่เราเต็มที่หลังจากที่ค้นเจอตัวเองนะคะว่าเรากับโปรเจกต์นี้เป็นยังไงหรือสิ่งที่เราคิดเนี่ยเป็นยังไงนะคะเราจะได้คำตอบแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเกิดส่งผลดีมากๆนะคะแต่บางคนอาจจะเลิกนะคะหรือว่าเออคิดว่าเราไม่ทำแบบนี้ต่อไปคือก็เลยแบบกลางคันอะไรแบบนี้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจนะคะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกหรอกค่ะแต่ว่าเกิดจากที่ตัวเราเปลี่ยนใจนะคะหรือว่าเรามีความรู้สึกว่าเรามีเป้าหมายใหม่เท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเป้าหมายนี้มันคือใช่สำหรับเราแล้วนะคะ พอเราข้ามพ้นอุปสรรคไปได้ ปีหน้าเราก็จะมีโอกาสสำเร็จแล้วก็สมหวังอยู่ดีเนาะสำหรับใครที่เลือกชุดที่สามนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ หวังว่าจะเป็น guideline ให้ได้นะคะ อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันต้องใช้แบบพลังเยอะๆนะคะ ก็ต้องใช้ต่อไปข้ามปีกันไปนะคะ ก็จะเห็นอะไรชัดเจนขึ้นแต่อย่างน้อยอ่ะในปีนี้บางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันแย่มากๆอ่ะมันก็จะดีขึ้นแหละนะคะ แต่มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่เราหวังนะคะ แต่ว่ามันก็จะในระดับหนึ่งอะนะคะ ดีในระดับหนึ่งไม่ได้ถึงกับว่าโอ้ยแย่ลงไปแย่ลงไปเรื่อยๆไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตอบโจทย์ ยังไงนะคะ ก็ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่ามันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น แต่เพียงแต่ว่าต้องอาศัยแรงแล้วก็พลังงานแล้วก็เวลาเท่านั้นเองนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามการหวังว่าจะเป็น guideline ให้กับหลายๆคนได้เนาะนะคะ และถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะคะคลิปนี้หรือว่าอยากจะได้ดูดวงส่วนตัวเฉพาะเจาะจงของเราเองไปเลยนะคะ ก็ add ไลน์ดูดวงส่วนตัวกันได้ add เพื่อนนะคะ ตรงคอมเมนต์ที่ตรึงไว้บนสุดนะคะพอ add ไลน์ปุ๊บแล้วก็กด add เพื่อนเลยนะคะ ก็จะมีข้อความกระเด้งขึ้นนะคะเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกกังวลเฮ้ยจริงเหรอทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จไม่ต้องไปกังวลนะคะ ตราบใดที่เรายังมี free will หรือว่าความพยายามของเราอยู่นะคะ ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำเต็มที่นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าปีนี้ยังไม่โอเค ปีหน้าก็โอเคนะสำหรับใครที่เลือกชุดนี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากด้วยนะ สวัสดีค่ะ